สวัสดีค่ะ พบกับรายการใครๆก็มีบ้านได้ <laughs> แต่วันนี้เฟียสพามาดูที่ดินค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่ถูกจัดสรรไว้แล้ว แล้วก็ถูกจัดระเบียบไว้หมดแล้วนะคะ โดยการล้อมกำแพงล้อมรอบเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยแค่ไหน นี่ขนาดวันที่ฟ้าครึ้มมากๆฝนจะตกนะคะเนี่ย แต่ก็ยังสวยเห็นวิวภูเขาด้านหลังไหมคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่โดยรอบกันค่ะ พื้นที่ในส่วนของด้านหน้าทั้งหมดนะคะ นี่คือวิวภูเขาที่เฟียสบอกค่ะ และนี่คือวิวฝั่งตรงข้ามค่ะ เปิดประตูออกจากหน้าบ้านมา เราก็จะเห็นวิวนี้เลย พื้นที่ของที่ดินนะคะ ที่เฟียสบอกก็คือถูกจัดสรรหมดแล้ว สามารถสร้างบ้านได้1หลัง 2 หลัง ความยาว ความกว้าง ในโซนแรกนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นวิวภูเขาแบบนี้ ซึ่งเฟียสอยากให้เห็นมากๆเลย มันสวยมากๆเลยค่ะ พื้นที่โดยประมาณนะคะ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 10 เมตรค่ะ ด้านขวามือของเฟียสที่เป็นกำแพงก็จะอยู่ประมาณ 10 เมตรนะคะ กำแพงจะมีความแน่นหนามากๆเลยอย่างที่เห็นกัน แล้วก็ตัวของความยาวอยู่ที่ประมาณ 20 เมตรค่ะ 10 คูณ 20 เมตร ยาวไปถึงตรงโน้นเลย เดี๋ยวเฟียสเอารายละเอียดที่ดินในพื้นที่โดยรวมทั้งหมดให้อีกทีแล้วกันนะคะ แต่อยากให้ดูว่าการจัดสรรของมันอะเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่าที่ด้านหน้าอย่างที่เฟียสบอกไปค่ะ ทางด้านของประตูนี้ก็จะกว้างประมาณ 4 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นความยาวของพื้นที่ด้านหน้าโซนแรกจะอยู่ที่ประมาณ 20 เมตรค่ะ แล้วก็ด้านข้างที่เฟียสถ่ายให้ดูมุมตรงข้ามตรงนู้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 เมตรค่ะ 10 10 แล้วก็ความยาว 20 ค่ะ โดยประมาณนะคะ แต่ถูกล้อมไว้หมดแล้ว ตัวกำแพงเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลย เดี๋ยวเฟียสซันไปให้ดูค่ะ ตัวของกำแพงด้านหน้าก็ถูกตกแต่งด้วยอิฐที่สวยงามนะคะ ส่วนของกำแพงที่เป็นกำแพงด้านในก็คือเป็นกำแพงคอนกรีตแข็งแรงแบบนี้เลยค่ะ อยู่ได้ยาวๆเลย แล้วก็พื้นที่ตรงนี้อัดถมมาแล้ว 3 รอบนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องการทรุดของที่ดินหรืออื่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวเฟียสพาไปดูโซนที่2กันค่ะ ซึ่งโซนที่2เนี่ยก็จะถูกจัดแบ่งไว้แล้วเช่นกันอย่างที่บอกไปว่าเราสามารถสร้างด้านหน้าให้เป็นในส่วนที่เป็นบ้านหลังเล็กๆ หรือว่า home office หรือว่า whatever ที่เราต้องการได้เลย แล้วก็ นี่คือความยาวของฝั่งที่2 วิธีการนับเมตรก็อาจจะดูแบบคลาสสิกนิดนึงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 จริงๆแล้วอยู่ที่ประมาณ 8 เมตรค่ะ ซึ่งด้านหน้าก็ เล็กกว่านิดนึงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ4-6 เมตร ส่วนด้านในเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 8 เมตรค่ะ เทียบจากตัวเฟียสแล้วก็ความกว้างของทางเข้านะคะ เดี๋ยวเฟียสพาไปดูพื้นที่ด้านในค่ะว่ากว้างแค่ไหน โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในส่วนพื้นที่ของพื้นที่ด้านในแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวกำแพงเนี่ยถูกล้อมรอบไว้หมดแล้ว ซึ่ง จัดแบ่งไว้ได้ดีมากๆเลยค่ะ มีภูเขาที่เฟียสชอบมากๆ อยู่ฝั่งนี้ นี่คือโซนด้านในค่ะ เดี๋ยวเฟียสพาดูแนวมุมนะคะ ให้ดูความสดชื่นของธรรมชาติก่อน
Get in the moment. Stop what you're doing. Oh yeah, oh yeah.
การไฟฟ้า น้ำประปาเข้าถึงหมดแล้วค่ะ
Stop what you're doing.
จากการวัดนะคะ เมื่อกี้ก็อาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงค่ะ เพราะตัวแผ่นคอนกรีตที่นำมาทำเป็นกำแพงเนี่ยเฟซวัดมาแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณแผ่นละประมาณ 3 เมตรค่ะ ซึ่งความกว้างของโซนที่2เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ 40 เมตรนะคะ แล้วก็ความยาวเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณที่ 50-60 เมตรค่ะ พื้นที่โดยรอบคือกว้างมากๆเลย
Stop what you're doing. Oh yeah, oh yeah. Get in the moment. Stop what you're doing. Oh yeah, oh yeah.
สูดอากาศหายใจได้เต็มปอดมากๆเลยค่ะ ถือว่าได้อยู่กับธรรมชาติ เงียบสงบแล้วก็ สาธารณูปโภคต่างๆก็ไม่ต้องกังวลค่ะ มาดูวิวโดยรอบทั้งหมดค่ะ อย่างที่เฟียสแจ้งไปว่าถ้าเปิดประตูทั้งสองโซนเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นวิวธรรมชาติ เป็นทุ่งนาภูเขา แล้วก็โซนแรกที่เฟียสให้ดูนะคะและนี่คือโซนที่สองค่ะ
Stop what you're doing. Oh yeah, oh yeah.
พื้นที่วิวจากหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้แถมให้ทุกๆคนค่ะ ตื่นมาตอนเช้าเปิดประตูบ้านออกมา ก็จะเจอกับสิ่งนี้ค่ะ
Get in the moment. Stop what you're doing. Oh yeah,
<laughs> ตื่นมาตอนเช้าเปิดมาก็จะเจอกับ วิวธรรมชาติแบบนี้ค่ะ โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติทั้งหมดเลยอย่างที่เฟียสถ่ายให้ดู สดชื่นมากๆค่ะ สำหรับใครที่ชอบที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่ 1 ไร่ 3 งาน 73 ตารางวาค่ะ จะบอกว่า มันเป็นพื้นที่ที่ถูกจัดสรรไว้แล้ว แล้วก็ยังมีในส่วนที่สำคัญมากๆก็คือ อีกไม่นานจะมีการสร้างสนามบินไม่ไกลจากพื้นที่ตรงนี้ค่ะ การเดินทางก็จะสะดวกพื้นที่และราคาของที่ดินก็จะมี ราคาที่สูงขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักลงทุนหรือว่าใครที่อยากจะมีบ้านพักตากอากาศไว้พักผ่อนเดินทางมีธรรมชาติโอบล้อม แล้วก็ใกล้กับสถานที่สำคัญแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะคอนแทคกันแล้วกันนะคะ กับใครๆก็มีบ้านได้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหลายๆคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้เฟียสกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เฟียสด้วยนะคะ วันนี้พามาดูที่ดินแปลงสวยแปลงนี้แล้วก็ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ที่ดินแปลงนี้ติดกับสนามกอล์ฟอัลไพน์ค่ะ และบ้านพักตากอากาศของเจ้าสัวท่านหนึ่ง ราคาแปลงนี้อยู่ที่ 4.5 ล้านบาทค่ะ
สนใจติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะคะ